เบิ้มบอกเลยนะ วันนี้พกดวงมาเต็ม ให้งบแค่ 5,000 เพชรก็พอ 5,000 เพชรได้ 2 ชุดเมื่อกี้กดไป
ขอให้เกลือ
9 ใบ ได้พิมพ์เขียวมา 1ก้อนหินอีก 1 โอ้ยคุ้มเกินนะอะไรคือเกลือหรอไม่รู้จัก อุ้ยวันนี้ไตดีมากเฟอร์ไตดีมากเฟอร์วันนี้โอ้ยอะไรวันนี้ทำไมมันถึงได้แบบออกง่ายได้เลยอย่างเงี้ยล่ะคะยังไม่ได้เสียสักเพชรเลยอะค่ะโอ้ยอย่าเสียเพชรไอ้อย่าเสียเพชร บางทีพี่ก็คิดนะว่าถ้าสมมุติว่าย้ายแผนที่เสบียงขึ้นไปอยู่แทนก้อนหินและเอาก้อนหินเนี่ยลงมาอยู่ตรงนี้แทนอ่ะมันจะตกก้อนหินให้หรือเปล่าวะแล้วมึงแบบก้อนหินอยู่ข้างขวาพิมพ์เขียวอยู่ข้างซ้ายตกตรงกลางทุกครั้งเลย แต่มาตกย้ำสองทีเลยอีดอกความรู้สึกแบบเวลาเรากินอะไรแล้วมันแบบมันเค็มแต่จนเราแบบ เค็มแบบสั่นขนอะเคยไหม
หน่อยพี่เบ้
ทุกคน 3,000 เพชรกูปิวไปแล้ว 3,000 เพชรกูปิวไปแล้ว มาดูจากกันนะคะทุกคนค่ะ Swordsman Legend Fashion Events นะคะทุกคนค่ะรวมตำนานแม่ทัพจักรวรรดิแห่งซามูไรโอ๊ยทำไมอลังการงานสร้างขนาดนี้เนี่ยมันจะอลังไปหรือเปล่า ระยะเวลาการวางจำหน่ายนะ15 พฤศจิกายนนี้ถึง 20 ธันวาคมนี้เท่านั้น 5 วันเท่านั้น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 
นั่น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 
มาดูความอลังนะคะเดี๋ยวกดเข้ามาเอ้าทำไมเขาไม่มีรีเอฟเฟกต์ ไม่ใช่ เดี๋ยวปืนนี้มันยิงรัวได้ด้วยเหรอ โอ้ยทุกคนค่ะทีนี้แหละลำบากใจมากๆเลยสำหรับเบิ้มในวันนี้คือ
เบิ้มจะเอาชุดสีอะไรดีอะชอบหมดทุกชุดเลย
สีแดงใช้หิน7ก้อนพิมพ์เขียว3ใบสีม่วงใช้แค่5ก้อนกับพิมพ์เขียว2ใบสีดำใช้3พิมพ์เขียว1สีดำใช้น้อยมากแต่เอาจริงไหมเบิ้มชอบเสื้อสีดำตอนนี้คือกำลังแบบชั่งใจอยู่ว่าจะเอาอะไรเอาจริงเลยนะชอบเสื้อสีดำอุ้ยหน้าก็เซ็กซี่อุ้ยหน้าแบบว่าเทรนแบบแพ้กุ้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนให้เบิ้มแต่งหน้าเหมือนนางไหมแบบทำตาแดงๆตรงนี้นะแล้วก็ทำปากชมพูแค่ตรงนี้อุ้ยน่ารักจิ้มลิ้มเดี๋ยววันหลังเอามาแต่งให้ดูนะคะ
หมดแย้วอง
เดี๋ยววันหลังเบิ้มจะมาแต่งให้พี่ๆดูอันนี้ชอบเสื้อสีดำเบิ้มชอบเสื้อ กระโปรงก็เฉยๆรองเท้าไม่ต้องพูดหัวนี่ โอ้ยหน้าชอบหน้ากับเสื้อสีดำชอบเสื้อสีม่วงสีม่วงเนี่ยชอบกางเกงกระโปรง รองเท้าด้วยชอบรองเท้าด้วยสีม่วงมาดูทางด้านของสีแดงกันบ้างค่ะทุกคนค่ะเสื้อความรู้สึกเหมือนอันเนี้ยทุกคนเคยดูอันนี้ปะมดเอ็กอะ ไอ้หมดเอกอะความรู้สึกอย่างนั้นยังไงอย่างนั้นเลยทุกคนเบิ้มจะเอาสีอะไรดีอะ
1,000 ล้านปีต่อมา
เอาล่ะทุกคนตัดสินใจแล้วเอาแบบจากใจเลยนะชอบสีม่วงตอนนี้คือในใจอะเทให้สีม่วงแล้วแต่ไม่รู้จะเอาสีอะไรดีอะเอ้ยดำก็สวยนะเว้ยดูดิแต่ดำมันก็ไม่ค่อยเด่นนะทุกคนสีม่วงไปเลยไหมล่ะGM คะถ้าเกิดว่าเอาแต่หน้าเนี้ยค่ะเสียครึ่งราคาได้ไหมคะ แล้วก็สีม่วงค่ะเอาเค้กเสื้อนะคะแล้วก็สีแดงค่ะเอากางเกงค่ะ แมทแม่งไปเลย3สีไปเลยให้เขารู้เลยว่าเราได้3ชุด โอเคเรามาดูกันก่อนว่าออกง่ายไหมถ้าออกง่ายเบิ้มอาจจะเอาทั้งม่วงแล้วก็ดำเอาแม่ง2ตัวไปเลย ให้มันจบไปเบิ้มจะเอาม่วงกับดำม่วงกับดำเอาแม่ง2ชุดนี่แหละทุกคนพอแล้วตัดสินใจแล้ว สีม่วงหิน5ก้อนสีดำหิน3เป็นหิน8หิน8ใช่ป่ะพิมพ์เขียว2กับ1หิน8ก้อนพิมพ์เขียว3ใบหิน8ก้อนพิมพ์เขียว3ใบตอนนี้เรามีหินอยู่2ก้อนนะคะทุกคนค่ะก็เท่ากับเราต้องการหิน6ก้อนพิมพ์เขียว3ใบ เบิ้มจะให้งบแค่เบิ้มบอกเลยนะวันนี้พกดวงมาเต็มให้งบแค่ 5,000 เพชรก็พอ 5,000 เพชรได้ 2ชุด
ขอให้เกลือนะครับ 555
ขอให้ ทำไมมีแต่คนมาแจ้งให้เกลือกูก็งงเหมือนกันนะ เอาละค่ะพี่น้องมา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 เข้ามาค่ะพี่น้องซุ่มอะไรล่ะ โอ้ยเรามีบัตรอยู่19ใบ
สวัสดี
ทีละหนึ่งก่อนแล้วกัน19ใบ เดี๋ยวเห็นบ่ โอ้ยโอเคด้วยโอ้ย 4ใบค่ะพิมพ์เขียวออกเลยค่ะ เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ เอาเกินแล้วตัวนี้ห้ามึง
สวัสดีค่ะพี่ข้าว FC นะคะ
ทุกคนค่ะเมื่อกี้นะคะเรามีบัตรที่ฟรีอยู่ไม่ใช่ฟรีหรอกค่ะซื้อตุนไว้
แว่นมีใหญ่กว่านี้อีก
เมื่อกี้กดไป9ใบได้พิมพ์เขียวมา1ก้อนหินอีก1โอ้ยคุ้มเกินอ่ะอะไรคือเกลือหรอไม่รู้จัก อุ้ยวันนี้ไตดีมากเฟอร์ไตดีมากเฟอร์วันเนี้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันถึงได้แบบออกง่ายได้เลยอย่างเดียวล่ะคะ นี่ขนาดเพลงประจำตัวยังไม่มานะคะเนี่ยโอ้ยถ้าดวงมานะก็คงอ้าป้าบหนึ่งห้าอันก็คงออกมา5ชิ้นเลย ยังไม่ได้เสียสักเพชรเลยอะค่ะโอ้ยอย่าเสียเพชรอ้อยอย่าเสียเพชร ไปทีละ5เลยแล้วกันวาย เดี๋ยวให้เราใช้เพชรเราก่อนโอ้โหมาลงอีกแล้วโอ้โห โอ้โหสีฟ้าใสโอ้โหสีฟ้าสีโอ้โหสีฟ้า5เลย ไปต่อค่ะ เราจะใช้เพชรเราแล้วนะคะ <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ว้าว เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเข้มๆเลยได้เลยสงสัยมันต้องมาแล้ววะทุกคนค่ะจังหวะนี้เพลงประจำตัวต้องมาแล้วนะจังหวะนี้ เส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 มือนี่มือสั่นวันดีอะโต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 อะอะไปไป แล้วมายิงยิงยิง โอ้โหมือใหญ่จะมาตกสีฟ้าอีกเหรอ จะมาจังมาเลย อ้าว โอ๊ยโอ๊ย บางทีพี่ก็คิดนะว่าถ้าสมมุติว่าย้ายแผนที่เสบียงขึ้นไปอยู่แทนก้อนหินและเอาก้อนหินเนี่ยลงมาอยู่ตรงนี้แทนอ่ะมันจะตกก้อนหินให้หรือเปล่าวะ มึงตกตรงนี้ทุกรอบเลยเนี่ยมึงตกอีตรงเนี่ยแล้วมึงแบบก้อนหินอยู่ข้างขวาพิมพ์เขียวอยู่ข้างซ้ายตกตรงกลางทุกครั้งเลย มึงจะไม่ตกไอ้ซ้ายหรือขวาบ้างเลยล่ะฮะ บางทีก็เกินไปนะคะท่องคาถากันโอ้
ไปเติมดาวมาใหม่แล้วครับ
มาเลิกเกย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 ต้องออกต้องออกพิมพ์เขียวต้องออกก้อนหินต้องออกอ่ะเพียงเพียงเพียง แต่มาตกย้ำสองที่เลยอีดอก ความรู้สึกแบบเวลาเรากินอะไรแล้วมันแบบมันเค็มแต่จนเราแบบ เค็มแบบสั่นขนอะเคยไหม อะไรแบบนี้เลยอะทุกคนค่ะ ไปต่อ
หน่อยพี่เบิ้
ทุกคน 3,000 เพชรกูปิวไปแล้ว 3,000 เพชรกูปิวไปแล้ว
ไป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 
คือ 3,000 เพชรกับอีก19 ใบอ่ะเพิ่งได้พิมพ์เขียวมา1ใบแล้วก็ก้อนหินก้อนเดียวอะไรคือเกลือหรอไม่รู้จักโอ๊ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันถึงได้แบบออกง่ายได้เลยอย่างเดียวล่ะคะยังไม่ได้เสียสักเพชรเลยอะค่ะโอ๊ยอย่าเสียเพชรไอ้อย่าเสียเพชร แดกกูไป 3,000 เพชรให้ก้อนหินกูก้อนเดียวมึงก็ใจร้ายไปไหม 3,000 เพชรนี่ยังไม่ออกสักอย่างเลยนะ
1,000 ล้านปีต่อมา
ไหนลองทีละก้อนดูสิก็ได้โอ้ดิ
ด่านยังน่า
มออกอีเดตัวข่อย แผลที่เสบียงมึงเนี่ยหลอกหลอนกูจังเลยนะมึงทุกอย่างเลย
พี่ข้าว
ขอบคุณพี่ซีนุค่ะ มึงก็เกินไปแล้วป่ะ มึงจะออกสีฟ้าให้กูทุกอันไม่ได้นะเพื่อน เออว่ะเทพเจ้าชอบจีหอยนี่ว่ะเฮ้ยจีหอยต้องมาแล้วเมื่อวานเปิดจีหอยได้เลยเมื่อวานเนี่ยเปิดจีหอยอ่ะนี่เด้ จะ จีหอย จีหอยมากว่ะจีหอย เฮ้ย5 ใบมึงออกนาฬิกาย้ำกัน2 รอบออกอะไรเนี่ย EXP อีก2 รอบมึงไม่คิดจะออกหินให้2 รอบบ้างเหรอ เกินไปแล้วบางที ก้อนหินก้อนเดียว 5,000 เพชรไม่เคยสุ่มอะไรแล้วขี้ริ้วขี้เหร่ได้ขนาดนี้ทุกคน 5,000 เพชรก้อนหินก้อนเดียว เลย ไม่ตื่นเต้นเลย ตอนนี้พิมพ์เขียวครบแล้วนะคะ3 ใบเหลือก้อนหินนะคะอีก4 ก้อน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 
สวัสดีครับพี่ข้าวสุดสวย
โอมหินต้องมาโอ เพียง ไม่อยากได้พิมพ์เขียวแล้ว อยากได้แต่ก้อนหินเน่าก้อนหินให้ได้เปล่าอ่ะ
1,000 ล้านปีต่อมา
6,000 เพชรแล้วค่ะทุกคน เหลือก้อนหิน2 ก้อนสู้ไว้คอยดู นั่นนะ
ขอให้พี่ข้าวได้หิน
นั่น ทุกคนมันเป็นอย่างนี้ทุกคนปะวะ มันจะออกอันนี้ตลอดเลยมันออกอันแรกตลอดเลย เฮ้ย อดคิดไม่ได้ว่าแม่งล็อกเหมือนหวยรัฐบาลหรือเปล่า
ดูพี่ข้าวทุกวันเลยจ้ารักนะค่ะ
มันน่าคิดมากเลยเนี่ยอุ้ยตายแล้ว
1,000 ล้านปีต่อมา
ตอนนี้หมดไปแล้ว 8,600 เพชรแล้ว พูดจริงๆด้วยคือถ้าแม่งไม่ออกอันแรกมันก็จะต้องมีมาตาล่าสังหารเนี่ยมันออกมาทุกครั้ง หมดเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวบวกลบคูณหารแป๊บนึงนะอันนี้นะคะคือรวมบัตรที่มีอยู่ด้วยนะคะเท่ากับ
น้องเบิ้มน่ารักมากเลย
8,940 เพชรนะคะได้มา2 ชุดด้วยกันนะคะทุกคนค่ะถามว่าคุ้มไหมก็ไปคิดเอาเองนะไม่อยากพูดมากเท่าไหร่ ไม่เปิดได้เปล่า ได้เลย งงไปดิงงไปดิ งงไปดิเสื้อม่วงกางเกงดำอ่ะ
พี่ข้าววะแวว
เสื้อม่วงกางเกงดำอ่ะเอาดิงงไปดิงงไปดิ เอาเดเอาเด เอาเด เท่ไปดิอุ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนคู่หูแป๊บนึงนะคะทุกคน
ขออนุญาตด้วยนะคะคุณเบอร์ขอให้ช่วยกันกดแชร์ให้เบิ้มด้วยนะคะ เป็นสาธารณะหรือแชร์เข้ากลุ่มเกมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ช่วยกันกดแชร์ให้เบิ้มหน่อยนะคะ พี่ๆนะนะนะ